รวมอย่างคลั่งเลย
รวมไหม
รวมยังไม่รวม
รวมอย่างคลั่งเลย
โอ้นี่
เออ
โยกยกขึ้นแล้ว
โยกไหม
ยกนี้ก็ได้โยกได้เลย
เออนี่รวมเลยนี่
คลั่งเลยแต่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 ต้องวัดแต่ในลูกปืน
แสดงว่าต้องอัดเข้าไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ต้องใส่ยังดีด้วยไหมใส่เลยเนาะ
ก็ถ้าถอดดูก่อนก็ได้ถอดถอดแล้วก็เปิดมาดูข้างในมีจระบีไหมถ้ามีจระบีพอก็ ถ้าว่ายังไม่ไม่เยอะพอก็อัดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนเข้าไปที
อ่า โอ
ตั้งลูกปืนตั้งอะไรแบบ
้
มันทุกล้อนั่นเลยดีกว่ายางมันว่ะ
นี่นี่
ลูกปืนหลวมมันกินยางด้วยป่ะ
กินครับ
กินเลยเนาะ
อ๋อ
แต่ลูกปืนหลวมมันก็กินแต่ว่าถามว่าถ้ามันกินอ่ะมันไม่กินเส้นเดียวหรอกมันก็กินเป็นคู่เอาถ้าอย่างนั้นอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยหน้าตาลูกปืนกินอย่างนี้แต่ว่าถ้ามันกินแค่เส้นเดียวหรือไม่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนออก
เหรอ
เออ
อืม
อาจจะมีเปลี่ยนออกมาบ้างแล้วอย่างนี้นะ
เออ
อืม
พอลูกปืนบางจังหวะมัน อ่าลูกเนาะมันดึงซ้ายบ้างขวาบ้างมันก็จะเป๋ซ้ายเป๋ขวาเป๋ซ้ายแล้วแต่
อ่า
แต่แต่นี่มันบะนี่แค่
จังหวะมัน มันไม่ได้
แค่แค่เช็ดลูกปืนแต่เนี่ย
ครับอันนี้อันนี้คุณเนี่ยไม่ต้องเสียตัวนี้แค่ลูกปืนแต่ตัวเนี้ยอันเนี้ยเปลี่ยนอันนี้ก็เส้นนอก
เออแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ
แต่ ค่อยตั้งแล้วใส่ล้อใส่อะไรตั้งที่หลังกัน
กี่ไงเนาะ
หืม
กี่ไง
นี่ปืนนี่กระรวยเฮ้ย ปืนนี่กระรวย
มีเสียงตาเลิงจอเลิงจอยะ ครับเช็คลูกปืนเลย
อืม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ รวมไหม
อันนี้ไม่รวม
อันนี้ไม่รวม
ฝั่งนี้ไม่หลวม
อ้าว
แปลว่าแปลว่าไอไอเขาเห็นกินยางเขาถอดตั้งแล้ว
ฮะ
เขาเห็นมันกินยางเขาถอดตั้ง
มันมีได้สองประเด็นครับหนึ่งเขาตั้งมาแล้วกับสองเขาเอายางจากคนอ่ะของคนอื่นใส่
เอายางคันอื่นมาใส่
เออ
อ่า คือกินยางนี่มีกับลูกปืนอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ลูกปืน
อ๋อไม่เกี่ยวกับรถศูนย์เบี้ยวศูนย์อะไรนี่
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ
ลูกปืนแล้วก็ บางทีก็กระทะ
อืม
บางทีก็เป็นกับกระทะแต่กระทะมันก็กินแค่เส้นเดียว
ครับ
อันนี้มันกินสองทางเลยลูกปืน
ลักษณะนี้น่าจะถอดตัวอื่นมาใส่นั่นนี่ใช่ไหม
ลูกปืนครับ
เนี่ยเพราะว่าฝั่งนี้มันแน่นอยู่ลูกปืนฝั่งเนี้ย แต่ฝั่งนั้นน่ะรวมเลยแหละตึกๆเลย
แต่อันนี้ยังดีอยู่นี่
ฮะ
อันนี้เป็นกระทะยังดีอยู่เห็นไหม
กระทะเหมือนใหม่ๆเลยนี่ดูแหละ
ก็นั่นแหละนั่นแหละคือกระทะยังดีอยู่
เกลี้ยงดีอยู่
แต่ไอ้ข้างหน้านี่เด้นี่นะ เนี่ย
ช่างบอกว่า เขาขี้เกียจตีน็อตเขาก็เลยใส่อย่างนั้นน่ะ
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อขี้เกียจไอไอ
บานหัวน่ะ
อ๋อ
ครับ
ข้างในน้องบอก
นั่นแหละ
ใช่นี่เลย มันบานบางคนเขาไม่มีหัวค้อนในการต่อไง
อ๋อไม่มีหัวค้อนในการตอก
ใช่
อืม
มันก็ถ้าถ้าต่อเอา
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ครับ
แบบเสมอต่อไปเสียเกี่ยว
อ๋อ
อ่ามันต้องเป็นแบบตัวหัวกลมๆคล้ายๆหัวลูกหมากอ่ะใช่พอตีเสร็จมันจะบานแค่ปากอย่างเดียว
หัวกลมๆเออ เออ
แต่ส่วนมากมันจะติดแค่ปากนั่นแหละพอ
เออ
หางตัวนี้ผมวัดดูแล้วนะครับยาวหกเมตรสี่สิบนะครับโอ้
เวลาที่มันเกี่ยวมันไม่ติด
ก็เอาการอยู่นะ ยาวอยู่ รอดูว่าจะใส่อ้อยได้กี่ตันครับก็รอติดตามชมนะครับ ดูไปดูมามันจะใส่ได้เยอะกว่าแม่มั้งเนาะ พี่ใช่ไหม เพราะตัวนี้มันต่ำกว่าเนาะ ใช่ไหม มันต่ำกว่าแม่เนาะ ช่วงล้อมันอะ ช่วงความสูงจากพื้นขึ้นเนี่ยต่ำกว่า
เรามาคอยดูกันว่าสองสี่ศูนย์เราจะไปไหวหรือเปล่า
ฮะ
สองสี่ศูนย์เราจะไปไหวหรือเปล่า
โอ้โห เขาลากเขาแบกดินมาจนคันนี้
ก็ไอเพราะไอเขาแบกเพราะไอเขาแบกมาจน
เจ้าของเขาอ่ะ
แบกมาจน
เขาแบก เขาแบกเป็นเจ็ดสิบแปดสิบตันมาแล้ว
มาถึงเราอ่ะ ก็นั่นแหละมาถึงเราอ่ะมันจะเป็นลักษณะไหน
โอ้ต้องซื้อสเตย์เพิ่มนิดเนาะ ใช่ไหม หมดเงินซื้อสเตย์เพิ่มอีกแล้วนี่ เอา ใส่คืนครับอันนี้ ทำไมมันกินอย่างงี้วะ งง ไฟสโตน ปีผลิตปีไหนวะเนี่ย ตัวนี้จันชัยว่าไม่ต้องเปลี่ยนครับ เอาแบบตัวนี้วิ่งเลย เอา เอาก็เอา มันมันจะโดดไหมวิ่งอ่ะ
นะครับ
มันจะโดดไหม
ก็ ไม่แน่ใจครับแต่ว่าถามว่าโดดไหมถ้ารถเบาอาจจะกระโดดนะแต่ถ้ารถหนักไม่เท่าไหร่
เนาะ ตัวหนักไม่เท่าไหร่เนาะ
ไม่เท่าไหร่
แรงและช่างแล้วจะดันลูกปืนดูว่ามันหลวมหรือเปล่า
เอามาดูข้างหน้าหลวมไหมเอา
ถ้าไม่หลวมแปลว่า
หลวมฝั่งนู้น
เออ
เอา
ฝั่งนี้
หลวม
โอ้หลวมครับ โอ้หลวมอย่างแรงเลย
นั่น หลวมไหม
หลวม
หลวมนั่งคลุก
นั่นนั่น
เออหลวมอย่างแรงเลยอ่ะ
เสียงมันชัดเจนอยู่แล้ว
เออ
นั่น
ลูกปืนหลวมอย่างแรง
นั่งคลุเฮ้ยโอ้ยเนาะ โยกปุ๊บคลุ
นี่ตัวโน้นรวม แล้วก็ฝั่งโน้นอันนี้ไม่เป็นไรครับตัวนี้ เดี๋ยวรอดูฝั่งโน้นอีกอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยลืมให้ซื้อตัวนี้มาเนี่ย
ฮะ
ลืมให้ซื้อไอ้บูทหัวจรวดมาด้วย บูทหัวจรวด
มันมีบ่
มันไอ้นั่นหมดแล้ว
มีขายบ่
นี่
นี่เปลี่ยนบ่อย
ก็เปลี่ยนบ่อยเลย
เหรอ
บูทหัวจรวดอัน อันละเท่าไหร่นะ
ที่บ้านลูกค้าซื้อมาให้
ไม่แพงหรอกบูทหัวจรวดร้อยสองร้อย
ไหนบูทหัวจรวดเป็นแบบไหน
หมดแล้ว
ฮะ
มันหมดแล้ว
เขาใส่ตรงไหน
ก็นี่ดินี่เขาก็เจียที่เขาเชื่อมไว้นี่
อ๋อนี่นะ
เจียเจียเขาก็ตีออกเลย ครับ
อ๋อ
แล้วก็เตียนใหม่เข้า
อืม
มันหมดแล้ว
เคที เค ยังไม่หมดนี่มันยังอยู่อยู่นี่
ไม่แต่ใส่มันก็ไม่ค่อยหลวม
เนี่ย เนี่ย
มันไม่ค่อยหลวมไม่ค่อยกึกกักกึกกักกึกกักตรงนี้นะ
อืม
อืม
ใช้ได้ใช้ไปก่อน
ใช่ไหม
ครับ
สาวุธบอก <laughs> สาวุธบอกให้ใช้ได้ใช้
ใช้ได้ใช้ไปก่อน
อืม
มาใช้งานก่อนจะไปรีบเปลี่ยนอะไรเถอะ
อืม
เราคนงานเข้ามาจะ ให้เงินให้ทองเลยหมดยังไม่ทำงานเลยงานยังไม่ได้ไม่ได้เลย
งานยังไม่ได้
เออ
ยังไม่ได้เลยให้เงินไปแล้วจ่ายหนีงานอะไรไปเลย
ใช่ไหม
ยังไม่ได้วิ่งสักเที่ยวเลย ตะเกงนี่มันโดนไหมพี่
โดนแหละครับ
โดน
ครับ
มันถอดออก
ลองดูทักเที่ยวก็ได้ บางทีเราใส่อ้อยเรายืดวันนี้
อ่ะ
นั่นแหละ ไปถอดออกก็ดี
ถอดออกเลย
ของมันไม่เสีย ถอดออกก็ยกใส่รถกลับบ้าน
อืม รอติดตามชมครับว่าใส่ได้กี่ตันครับมา ยี่สิบได้อยู่เนาะ
เก้าพอแล้ว
ฮะ
สิบเก้าเยอะแยะ
เลย
นั่นเลย แม่สิบเก้าลูกสิบเก้า
สามสิบแปด
นั่นแล้ว จัน จันโอเขาบอกว่างั้นเลยบอกว่า ถ้าใส่ยี่สิบมันชนคานนะใส่สิบแปดพ่อเขาว่า
นี่ชนกี่รอบแล้วนี่
ไหน
ของพี่อ่ะ
ชนทุกรอบแหละมันเพิ่งไงวันนั้นแหละตูดมันพร้อมจะตกอยู่แล้วเนาะ แค่เฉียวเฉียวมันก็ตกแล้วนั่นน่ะ
โอ้
จนทุกวันนี้ต้องไปยืนยืนดูแล้วก็บอกให้พับข้างหลังให้ด้วย อันนี้จะเอาไปใส่ไอ ใส่ไอ สามไอปัด ยาง
โค้งยังสวยอยู่เนาะ
นั่นแหละ
ทำไมมันถึงกินแบบนี้ครับใครเคยเจอบ้างครับ ทำไมมันกินแบบนี้
โอ้ช่างเขาขี้เกียจตีไอ้นั่นจริงๆอ่ะถ้ายังดีอยู่
เออ
ยังเต็มอยู่
กระทะมันยังหนาอยู่ดิ
มันก็ยังเต็มอยู่
อ่า โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม